ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับช่างพรนะครับพี่พร ก็เดินดุ่มๆไปหลังบ้านเลยนะครับ
ร้อนครับ
ก็ อันอันนี้นะครับก็ ที่เรามาถ่ายเนี่ยไม่เห็นนะพี่พรนะ
บัว
อ่าการเปื้อนนะครับแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะช่างพรนะ เพราะว่าไอ้บัวตรงนี้สำคัญมากนะครับบางคนเขาใช้เป็นสีทา
ครับ
พอใช้สีทานะครับมันจะเกิดสีน้ำมันนะช่างพรนะ
ใช่ครับ
สีน้ำมันหรือสีน้ำนั่นเนี่ยมันจะเกิดการลอกล่อนนะครับส่วนกระเบื้องนะครับใช้แบบนี้ดีเลยนะพี่พรนะ
ดีกว่าครับ
แต่ถ้าเป็นพวกเป็นคิ้วที่เป็นพลาสติกเป็นไง
ครับมันก็
มี มีโอกาสหลุด
ใช่ครับ
นะครับเพราะมันมันใช้ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรยิงก็ช่างมันมีโอกาสหลุดนะครับ
แล้วแต่เจ้าของบ้านเขาครับ
อ่าอันนี้เจ้าของบ้านเขาเอาแบบนี้นะ
ใช่ครับ
หมายความว่าเออแค่ใช้แง่บอกเลยแนะนำก็แล้วกันนะครับคนที่ไม่รู้นะครับแบบนี้ เออสามอ่าคนคนเจ้าของบ้านที่ไม่รู้อ่ะถ้าเขาแนะนำให้เป็นมอบไอ้ที่สวยๆนะ
ใช่ครับ
แต่เป็นพลาสติกนะ
พลาสติกครับ
ทำไมมันถึงจะหลุดง่ายนะครับบอกเลยว่าเราถูบ้านนะครับไม้ม็อบกระแทกปักปักปัก
อย่างเงี้ย แทกไม้ก็หลุดครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันอยู่ไม่ได้นะครับผม
ไม่อยู่ไม่ทน
นานๆก็เรียบร้อยอยู่ดีนะครับก็
ปูกระเบื้องดีกว่า
อ่าปูกระเบื้องเลยนะครับจบเลยแบบนี้นะครับแข็งแรงด้วยนะครับเอามาฝากกับคนที่ไม่รู้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อที่ผมถ่ายนี่ถ่าย ยังไม่เสร็จนะช่างพรนะ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้พอเสร็จแล้วนี่แบบนี้เลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับงานดีๆแบบนี้นะครับก็เป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่ามอบมอบนะช่างพรนะ
ใช่ครับ
มอบกันเปื้อนนั่นแหละ
เปื้อน
อ่าใช้ได้เลยแข็งแรงนะครับก็อันนี้ช่างพรปูทั้งหมดนะ
ใช่ครับ
นะครับปูกระเบื้องเนี่ยช่างพรปูทั้งหมดเลยนะครับก็อันนี้เห็นฝีมือช่างพรดีก็ใครอยากจ้างก็ทักมาได้นะช่างพรนะ
ได้ครับ
ฝากเบอร์โทรให้หน่อยช่าง
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดแปดสี่สองหกสี่สองเก้าเจ็ดครับ
นี่นะครับผมสำหรับ การเปื้อนนะครับมีทุกห้องนะช่างพรนะ
ทุกห้องครับ
มีทุกห้องครับก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ อ่านี่นะครับจะให้สังเกตว่า กระเบื้องรอบข้างเนี่ยคนละสีช่างพร
ครับ
หมายความว่า
เพราะว่ากระเบื้องตัวนี้มันเหลือ
อ๋อ
ก็เหลือเจ้าของบ้านเขาเสียดายครับก็เลยตัด
ก็ ก็จัดให้
ตัดให้
ไอ้จัดให้ไม่ขัดสักคำหนึ่งนะครับถึงแม้มันจะเป็นคนละสีก็เป็นการตัด ตัดเงาเลยนะ
ใช่ครับ
แสงเงาไปเลยนะครับก็ก็สวยแหละนะครับ
สวยด้วยครับ
สวยเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับมีเอ่อห้องนี้นะครับจะไม่ตัดห้องนี้คือสีเหมือนพื้นเลยนะช่างบอลนะ
ใช่ครับ
เรียกว่าเอาเอาที่เจ้าของบ้านอยากได้กันแล้วกันนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับผมก็สวยงาม ก็นี่นะครับคลิปดีๆแคะแซะแงะเอามาฝากกันนะความรู้แบบนี้ไม่ค่อยมีคนบอกนะช่างบอลนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่ครับ
ทำแล้วผ่านไปเลยนะครับคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้แหละนะครับเพราะว่าไอ้มอบตัวนี้มันจะต้องโดน
ไม้ถูพื้นอยู่แล้ว
เอ่อไม้ม็อบ ไม้ถูพื้นนะครับกระแทกไม่รู้ว่าใครถูก็ต้องกระแทกแหละ
ใช่ครับต้องกระแทกอยู่ดี
นะครับ ก็มีโอกาสพังแหละนะครับผมก็เห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ